โอ้โห มาโรงเรียนแต่เช้าเลยพี่กับน้อง อื้อหือ มาประจำตำแหน่ง
เนี่ยอย่ากวยแฮงหลาย
ป้อนข้าวครับผม มากินข้าวตั้งแต่เช้าๆ เออ
เจ้าของก็กวยแฮงคือกัน
เจ้าของก็กวยแฮงคือกัน
อย่ากวยแฮงคือป่าเลย
เออ
มันเนี่ย อย่าพากันกวยแฮง มันขาด
มันสิปีนพับไปอีกอันหนึ่งเนี่ย ค่อยๆ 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 เออ ผ่อนลง เออ ค่อย
อันนี้นี่จอด
เนเน่จอด มิกกินข้าวยัง
ป้าแดง ก็กวยแฮงเนี่ย มันบ่ให้หนูกวยแม่
โอ้ เอาเลย คันซั่น พ่ออนุญาตแล้ว
มันบ่ให้หนูกวยแม่
เออ เอาแฮงๆ เลย คันซั่น แฮงได้ส่ำนั้นบ่ แฮงส่ำฟ้า เออ เอาก็เอาโลด เอาเต็มที่โลด พ่ออนุญาตแล้ว
ผู้ใดบ่ให้กวยแฮงอะ ฮะ
บักอาวบ่ บักอาวบ่ให้กวยแฮงบ่ เออ
อิหยังก่อ
บ่มีขี้แมว
เออ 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 เอาหยังเฮ็ดก็เฮ็ดโลด เอาเต็มที่เลย
ได้ขี้ดินก็เอา
เออ เออ เหม็นแต่ขี้ดินเลยลูก ฮะ ขี้หนูหรือขี้แมวลูก
ขี้แมว แม่อยู่กินน้ำก้าแล้ววันนี้
จ้า
หามากับขี้หนูมันผสมกันน่ะ
เนอะ
อันนี้หลายอย่างอื่นนั่นเลย
เออ พาขวัญบ่ทันมาบ่
พาขวัญเป็นหวัด
เออ พาขวัญเป็นหวัด
ยำเลยลูกเด้อ
ยำเขาพร้อม นี่นี่
มิกกินบ่ กินบ่ อ่ะ ป้อน
กินบ่ กินข้าวบ่ อิ่มแล้วบ่ บักหล่า อิ่มแล้วบ่ กิน มึง กินกับหยัง
กับทอดไก่
กับทอดไก่
ก็ได้กินทอดไก่ใช่ปะ
ผู้ใดทอดไก่ให้
หมูปิ้งทอดไก่ให้
ไผก่อ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
โอ้ย จะว่าเว้าหยัง
หมูปิ้งทอดไก่
นี่เนี่ยต้องเคาะเกิบออกใหม่นะ
เวลาเข้าห้องเรียน เวลาเข้าห้องเรียนอีหล่าถอดรองเท้า
นี่แมสอยู่ในกระเป๋า
ใส่แมสบ่
เอาจอดกินข้าวก่อน
จอดกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วแม่จั่งสิเอาแมสใส่ให้ ว้าว จุ้ย เก่งจังเลย โดดออกเลยเหรอ อย่าโดดออกนะ ค่อยๆ นะลูก
กินข้าวก่อนค่อยเอาแมส ไป ไปนั่ง
ไป หยุด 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 หยุด
ให้มันหยุดหน่อย
น้องมิกทำให้พี่เน่หน่อย เออ โอเค
สุภาพบุรุษใช่ปะ
<laughs> ช่วยพี่ เก่งมาก โอ้ มันตีขาเหรอ โอเค ไป กินข้าวกับหมูฝอยไหมเนี่ย
เดี๋ยว
กินไหม
หมู
หมู กินข้าวไหม กินข้าวกับอาไหม
มาอาป้อน
มาอ้ำ มาอ้ำเร็ว มาอ้ำเร็ว
เอา
อ่ะ อ้ำ ฮะ หมู หมู ให้เน่ๆ เลย เอา
บ่กินบ่
บ่กินมาลูก อ้ำเร็ว พ่อแดงมาไปเนี่ย
ไอ้แดงกินขนม
ไอ้แดงกินขนม อันนี้กินกับอานี่ เนี่ย อ้ำ อ้ำ
กินขนมแล้ว กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
ขาขึ้น
ป้าแดงกวยนี่ไหม
ก็กวยเลย
โอ้ย ป้าแดงกวยดี
กวยดีๆ
จะไปแล้ว
น้องกวยเองก็ได้ เห็นบ่น่ะ อู้ เก่งแล้วเนาะ
ขี้อันนี้มันมาเหม็นเป็นพักๆ
เวียงขึ้นลูก
เหม็นตามลม
ตีลังกาลูก เวียงขึ้นหมุนตีลังกาเลย รอบนี้เลยนะ เฮ็ดได้ปะ
เบิ่งว่า เฮ้ย หัวที่โขกนี่เนี่ย
เหล็กมันจะเจ็บเด้อ
อุ้ย มิกกี้มันเหยียบมิก เอ้ย มิก มิกจะโดดแล้วเอาหัวโขกเด้อ มิกกี้เหยียบบ่ถืก <laughs> นี่นะมือ เนี่ย ถืกอันนี้หัวแตกดิ
เจ็บเด้อลูก อย่าไปเฮ็ดงั้น
เออ กินหมู กินหมู
หมูว่าอร่อย
เออ อร่อยอยู่ หมูฝอยอร่อยดี ว้าย หนึ่ง สอง สาม ไป Let's go.
เออ กวยไปก่อน กวยลงไปก่อน
Let's go. เออ เอ้ย ของใหญ่เนี่ย ตื้ย ของมิกเนี่ย นี่ บ่ต้องกวยแฮงนะลูก โอเค เดี๋ยวมิกขี่โชว์ มิกขี่โชว์ โอ้โหย มิกคือเก่งเหรอวะ โอ้โหย กวยแฮงแท้วะ ฮะ <laughs> โอ้ย กวยแฮง
เมื่อกี้น่ะ หนูเอาตีน หนูเอาอันนี้ใส่ดูนี่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
หนูเอาตีนจอดเลย
โอ้ นิ้วเอาตีนจอดรถจ้ะ
จอดเขาด้วยนะ ไม่จะจอดถึงบ้านลุงเลยนะ
โอ้โห แกว่งจากนี่ไปถึงบ้านป้าขีเลย โอ้โห มีเก่งจังเลยอ่ะ แล้วนี่ มีเก่งไหมเนี่ย โอ้โห แกว่งจากนี่ไปถึงบ้านป้าขีเลย โอ้โห นี่ เนเน่เบาๆ ลูก โอ้โห ดูมิ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยแขนให้ยัง
แข่งบ้านป้าขีเลย
เออ แข่งถึงบ้านป้าขีเลย
ยังไม่ถึงเลยวะ
<laughs> ยังไม่ถึงเลยวะ
ระวังขาหลุดขี้ดินมันเจ็บนะลูก เหยียด เหยียดออกไหม เหยียดตรงๆ
แม่เอาข้าวมา ปุลลี
เหยียด
ปุลลี
ขาออก เหยียดออกทั้งสองขา
ปุลลี
เหยียดทั้งสองขา เหยียด เหยียดออกมาทั้งสองขา
โอ้โห
มึงเหยียดขาเดียวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตกมาพ่อตีตื้มนี่บอกให้
นั่งยอง
เออ เหยียดสองขาแม่
มักโชว์ เหยียดก็ยังใหญ่ไหม เห็นว่าใหญ่ เนี่ย เหยียดก็ยังใหญ่นี่
มึงนี่แกล้งปึกอีหลีบักเหลี่ยม
เหยียดก็ยังใหญ่นี่แม่ ใหญ่นี่ บ่เหยียด บ่เหยียดก็บ่เหยียด อันนี้นี่จอดกินข้าวก่อนค่ะ ถึงสถานีกินข้าวแล้วค่ะ
หมูบ่อร่อยวะ
หมูบ่อร่อยก็คายถิ่ม หมูบ่อร่อยวะ
มันหยำบ่ได้
หมูบ่อร่อยวะ ว่าหมูบ่อร่อย
มันหยำกินน้ำนัวเบิดเลย
เออ
เอาเมื่อวานหนูมีรถอยู่บ้าน เต็มบ้านหนูเลย
รถอะไร
รถ
นั่น ขี้ดินเข้าตาแล้ว ขี้ดินเข้าตาบ่ลูก
นั่น
จอด จอด มานี่ มานี่
เกือบเบิดแล้ว
มานี่ แม่เช็ดให้ โอ้ เข้าถุงเท้า จะไม่เคาะออก มานี่ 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 แม่ให้ออกให้
ว่าเป็นหยัง
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหม <laughs> รอยแดง รอยพ่อแดงวะ รอยลูกวะ
ว่าเป็นหยัง ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่